อันยองทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลา8โมงนะแล้ววันนี้เราก็จะมา Vlog One Day กับชีวิตมหาลัย ซึ่งวันนี้มันเป็นวันเรียนเสรีของเรา แต่เดี๋ยวเราต้องเข้าคณะไปทำธุระก่อน9โมง ซึ่งตอนนี้8โมงแล้ว เราต้องออกไม่เกิน8โมง45เพราะว่าถ้า9โมงเป๊ะปุ๊บรถไม่มี จริงๆ8โมง45ก็ไม่มีรถแล้ว ถ้าแบบอยาก safe ที่สุดอะแบบเดินออกไปหน้าซอยแล้วก็เรียกพี่วินได้ชิวๆก็คือ8โมงครึ่งเพราะฉะนั้นเราจะรีบแต่งตัวให้ทัน เดี๋ยวเราขอไดร์ผมก่อน แล้วเดี๋ยว กลับมาแต่งหน้าให้ดู พอเราไดร์ผมไม่ได้แบบ จริงๆมันเกือบจะแห้งแล้วเหลือช่อข้างในสุดที่ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ใช่ไหม ก็คือที่เขาเรียกกันว่าหมาดๆพอมันหมาดๆปุ๊บอะสิ่งที่เราจะทำนะ อันนี้คือเราเพิ่งลองทำได้แค่ครั้งสองครั้ง แต่เราก็รู้สึกว่า ผมมันนุ่มขึ้นอะแบบความนุ่ม <laughs> เดินเตะขาเขาเลย ก็คือหลังจากเราไดร์ผมเสร็จเราก็จะใช้เป็นตัว Argan Hair Oil ซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าผมมันลื่นขึ้นจริง แต่ถามว่ามันบำรุงให้ผมไม่ขาดหรือร่วงไหม คือเรายังไม่เห็น เพราะว่า เราเป็นคนที่ผมร่วงหนักมาก แกคือฉันสางๆอยู่อย่างเนี้ย มันติดมือฉันออกมาได้ แต่ตอนนี้ไม่มี เพราะว่าเพิ่งไดเสร็จ แต่ตอนไดก็ร่วงไปเยอะอยู่ แบบในเวลาอาบน้ำก็คืออาทิตย์ละครั้งในการเคลียร์เส้นผมในห้องน้ำ ตอนนี้ ทุกการสระผมฉันจะต้องเคลียร์เส้นผมเพราะผมร่วงหนักมาก เราก็จะปั๊มไปด้วยการที่เราผมหนาแล้วก็ประมาณปั๊มปั๊มครึ่งสองปั๊ม แต่เขาไม่ได้จ่ายนะทุกคน เราก็จะแอบถูหลังมือเราด้วยนิดนึง ให้มันมันๆ แล้วก็ลูบไปที่ผมเลย อยากให้ตรงไหนนุ่มก็ตรงนั้นเยอะๆหน่อย ของเราแล้วก็พอลูบเสร็จใช่ไหมเราก็จะมา ที่ปลายต่อ แล้วก็ คือ เรามีข้างหน้านิดนึงที่มันเคยเป็นหน้ามาเราก็จะใช้วิธีการเสยผมอย่างนี้ แล้วก็กดไปแค่ตรงที่มันเป็นช่วงปลายผม ตรงที่มันเป็นโคนเราก็จะไม่ได้เอาน้ำหนักมือลงไปเยอะ พยายามอย่าถูผมแรง บอกตัวเองนะ บอกตัวเองว่าอย่าถูผมแรง เราก็จะได้ผมแหละ เจ๊ทำไมเป็นทรงนี้ล่ะลูก จริงๆมันจะฟูกว่านี้อีกถ้ามันไดแห้งกว่านี้ แต่ปกติเราจะไดไม่ค่อยแห้งเวลาไปเรียน ซึ่งมันไม่ดีนะทุกคน เพราะว่าเราก็จะรีบนี่แหละ ก็คือเนี่ยมันจะเหลือแค่เนี่ยความชื้นมันจะเหลือแค่ช่อในช่อเดียวที่ยังเปียกๆ ส่วนตรงอื่นก็จะแห้งหมดแหละ ถามว่าไดยังไงให้เป็นทรงนี้ อย่าถามเรานะ เราแค่ได ตามธรรมชาติอะแบบแค่เอาไดมาจ่อที่ผมเพื่อให้ผมมันแห้ง ไม่มีการ เอาหวีแป้งมาแล้วก็ดึงๆ ไม่มี อันนี้คือผมที่แบบ เหมือนผมมันแบบไปของมันเป็นโฟลว์แบบนี้ของมันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวมาแต่งหน้ากัน มาเราก็มาเริ่มแต่งหน้ากันเลย อันนี้คือหน้าที่เราลงสกินแคร์แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะ ลงอันดับแรกก็คือกันแดด เราบอกก่อนนะว่า เราเป็นคนแต่งหน้าน้อยอะ เราก็ใช้คอนซีลเลอร์ อันนี้เป็นของแบรนด์ไทย ไปหากันเอาเองว่าแบรนด์อะไร ถัดมาเราก็จะเขียนคิ้วนิดนึง เพราะเราเป็นคนมีแต่หัวไม่มีหางคิ้ว คิ้วโล้น ถัดมา เราจะลงเป็น บลัชอยู่ในกระเป๋าใบแน่เลย คือถามว่าบลัชเราก็เอาอะไรลงหรอ เราก็เอาเป็นลิปบาล์ม เสร็จแล้วเราก็จะ ทาลิปกัน เดี๋ยวเราก็เตรียมของกันแล้วเดี๋ยวก็เตรียมไปเรียน ไปส่งงานไปเรียน โอเค ไป ก็เตรียมตัวออกจากห้องกันแล้วทุกคนจริงๆมันเลทแล้ว แต่ว่าได้อยู่เพราะว่าเราเรียน9:30 นเดี๋ยว ต้องเงียบๆตอนเปิดประตูออกไป เพราะว่าเราอยู่หอแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะรบกวนห้องอื่นที่เขาไม่ได้มีเรียนเช้ากัน โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันตอนขึ้นวิน หรืออาจจะเจอกันตอนคณะเลยไป ตอนนี้กำลังเดินไปตึกเรียนรวม โดยใช้สกายวอล์คคือเสียงมันดังมากทุกคน หอม หอมจริง นี่ขนาดมัดผมนะทุกคนผมยังฟูเลย แต่ว่า ก็ดีกว่าไม่มัด เดี๋ยวเจอกันตอนถึงห้องเรียนทุกคน
นะคะอาจารย์จะใช้ตัวอย่างโดยที่อาจารย์ไม่สนใจรายได้ ก็คือจะเป็นใช้ภงด991 คืออาจารย์ตัดเรื่องรายได้ทิ้งนะคะ จะดู detail ข้างในว่าจะคิดภาษีอย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างของอาจารย์อาจารย์จะยึดภงด91 นะคะ ก็ 91 ก็คือมีเงินได้ประเภทเดียวการกรอกจะง่ายหน่อยนะคะ อาจารย์ตีความว่า พวกคุณจบไปแล้วเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วกันนะคะ มี
สัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ AI และพึ่งพากันมากกว่าจะแย่งงานหรือมาแทนที่ค่ะ AI ต้องพึ่งพาคลังข้อมูลจากตัวมนุษย์เอง แล้วก็คนพึ่งพาการประมวลผลที่รวดเร็วจาก AI เครื่องมืออำนวยความสะดวกค่ะ
ช่วงสุดท้ายใครยังไม่ได้พูดก็พูดซะนะ
ก็ตอนนี้เราก็กลับถึงห้องละ เอาจริงปะที่ไม่ค่อยถ่ายตอนเรียนไม่ใช่อะไรนะ คาบเช้าไปอะ สลบเลยทุกคน คือตอนแรกที่ถ่ายคลิปคือมันยังดีดได้อยู่ แต่พอแบบ เหมือนเราไปก่อนเวลาใช่ไหม เราก็เลยนอนรอ แล้วกว่าอาจารย์จะมาก็คือเป็นชั่วโมง คือปกติจะเรียน9:30แต่ทำไมอาจารย์มา10 โมงก็ไม่รู้ ก็คือเราตื่นตอนอาจารย์มาใช่ไหม แล้วก็พยายามฝืนเลย แต่เหมือนพอมันได้หลับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็เพลียเราก็เลยหลับ แล้วก็เลยแล้วก็หลับแล้วก็ตื่นตลอดคาบเลย ซึ่งพอดีว่าเราสั่งของไปเป็นหูฟัง เนื่องจากหูฟังอันเก่าเราหาย ตอนนี้เราก็เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบคลิปด้วยนะ เราพูดอะไรติดขัดตรงไหนอ่องๆตรงไหน ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามานะ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นว่าตอนโปรเจกต์เราเดือดแค่ไหนเนี่ย ก็คือติดตามรอรับชมได้เลยว่ามันเดือดอย่างนี้จริงๆนะในชีวิตจริง ในชีวิตเด็กมหาลัยก็คือช่วงสอบปลายภาคกับกลางภาคคือเดือดมากๆ แต่อันนี้เราเลยช่วงกลางภาคมาแล้วกำลังจะถึงช่วงปลายภาคก็อยากให้ทุกคนติดตามอยู่นะคะ เราจะเก็บบรรยากาศมาให้ รวมถึงใครอยากเห็นการเรียนของเราหรือว่าอยากเห็นอะไรเพิ่มเติม หรืออยากเห็นให้มันเต็มอาทิตย์ไปเลย ให้มันแบบ หนักหน่วงจุกๆทั้งอาทิตย์ไปเลย ก็สามารถ request มาได้ในคอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะ